สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel เนาะค่ะ ตอนนี้เนาะ หลังจากแม่เพ็ญตักบาตรเทโวอยู่ที่บ้านเนาะ หรือว่าอยู่ที่กลางบ้านเนาะ เพราะว่าปู่เพิ่นไปบิณฑบาตเนาะ ตักบาตรเทโวอยู่ที่บ้านเนาะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ได้ แม่เพ็ญก็เข้ามาตักบาตรอยู่ที่วัดเนาะค่ะ มาจังหันเนาะ จังหันอยู่ที่วัดบ้านสระแจ้ง บ้านบากเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นบุญเนาะ บุญกฐินวัดบ้านสระแจ้ง ก็ผู้ใดอยู่ใกล้เนาะค่ะ อยากจะมาร่วมม่วนซื่น มากินลาบกับแม่เพ็ญ มาม่วนกับแม่เพ็ญก็มาเด้อจ้าเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญเลี้ยงเองวันนี้ ฮ่าฮ่า <laughs> เนาะ แม่เพ็ญบ่มีหมู่ค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้มาหาแม่เพ็ญได้เด้อจ้าเนาะ ค่ะ เอา ก่อนจะไปเว้าเรื่องกินก็มาเอาบุญนำกันเนาะ ก่อนค่ะ ถวาย เอาแม่ ย่า ย่า อันเพิ่นถวาย ร่วมทำบุญ เพิ่นอยู่ทางใต้บ่
เออ
อ๋อ เดี๋ยวนั่นแล้วจั่งค่อยไปก็ได้เนาะ มี อ๋อ มื้อนี้เพิ่นเอาหมอลำแสดงมาเนี่ย มีหมอลำอีก โอ้ย คิดฮอดย่าหลุย ปีกายเพิ่นเต้นเย่ๆๆอยู่ ปีกายเพิ่นยังเต้นเย่ๆอยู่ ค่ะ เพิ่นกำลังเตรียมจังหัน
ทดสอบความอาจารย์ดีค่ะ
วัดบ้านถ้าว่าบ่เป็นบุญก็จะเพิ่นจะจังหันเช้าแน่เนาะ 6 โมงครึ่งเนาะ เพิ่นจะถวายทานแต่เช้าเนาะ ตอนเช้าค่ะ
500 บาท
แต่ว่ามื้อนี้เป็นบุญก็อาจจะสายแน่ 7 โมงแล้วเนาะ 7 โมงกว่าแล้วค่ะ เอา มา มา เดี๋ยว รับพรแล้วแม่เพ็ญพา FC ไปเบิ่งหน้าฮ้านค่ะ หน้าฮ้าน ผู้ใดอยู่ใกล้มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า หลังจากมาทำบุญกับแม่เพ็ญแล้วกะ เดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปเบิ่งตัวเลขกันต่อนะว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดค่ะ ของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์ มีทั้งฮานอยแล้วก็ลาวเนาะ เดี๋ยวจะสรุปเป็นสองคลิปแค่นั้นเนาะ ก็คือฮานอยสรุปเป็นคลิปหนึ่ง ส่วนลาวพัฒนาก็จะสรุปเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ วันนี้ขอให้แตกสามตัววันออกพรรษาแล้วเนาะ แล้วก็เฮาได้เฮ็ดบุญทานนำกัน แล้วก็ขอให้ได้โชคได้ลาภร่วมกันทุกๆมื้อเนาะ ค่ะ เอาตามนี้ค่ะ ปู่มาแล้วค่ะ เตรียมตัวค่ะ สาธุ สาธุ สาธุจ้า อนุโมทนามิเด้อค่ะ เอฟซี นี่เนาะ หลังจากแม่เพ็ญใส่บาตรเนาะ แล้วก็รับพรแล้ว ก็เลยลงมาถวายทานเนาะ แล้วก็ร่วมทำบุญกฐินเนาะ รวมเป็น จ้า 500 บาท
เบิ่งแน่เด้อ อยู่หั่น
จ้า
มาเบิ่งอีหยังว่าซั่นดอก
เด็กน้อยปิดเทอมมื้อละเพิ่นจังสิได้มาเนาะ เพื่อนยายเนาะ เพิ่นมาอยู่ แป๊บเดียวเพิ่นก็มีหมู่หลายว่าซั่น ไปทางใดผู้ใดก็ถามหายาย แม่ยายเพิ่นจะเข้าคนง่ายเนาะ ยายเพิ่นจะเข้าคนง่าย นี่ค่ะ หลังจากทำบุญแล้วค่ะ เอฟซี มา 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 ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ มาเด้อจ้า มาจวดนำกันค่ะ ตอนบ่ายค่ะ นี่ค่ะ จ้ะ ไคแน่ละค่ะ จ้า ไคแน่ กินข้าวแน่แล้วก็ลุกได้แล้ว มาแล้ว แต่ว่าอยู่เฮือนนี่แหละค่ะ ก็ยังได้โซมกันอยู่ แต่ว่ายังบ่แข็ง จ้ะ อยู่เฮือนนั่นล่ะ เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็บ่ได้ไป
ครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับเด้อพี่น้อง
ตามนี้
ชาวบ้านบากของ
เนาะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันต่อเนาะ นะครับ นี่เนาะค่ะ เอฟซี วันนี้หลังจากไปพาเอฟซีไปทำบุญแล้วก็ไปถวายจังหันเนาะ ไปจังหัน ถวายจังหันแล้วก็พาเอฟซีกลับมาเอาตัวเลขอยู่บ้านเนาะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดจะไปหน้าฮ้านนำแม่เพ็ญนะคะ เขียวมาเร็วๆเด้อจ้า จะได้ม่วนนำกันค่ะ มาม่วนนำกันเนาะมื้อนี้เนาะ วันออกพรรษา ทำบุญตอนเช้า ตอนบ่ายเราก็มาสนุกด้วยกันค่ะ เอา มาเบิ่งตัวเลขของเมื่อวันที่ 27 ก่อนเนาะค่ะ ลาวพัฒนาก่อนที่เฮาจะไปสรุปของมื้อนี้เนาะ กะของเซียนศรีสะเกษเนาะ ให้มาลาวพัฒนาวันที่ 27 วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดมาที่ 2 เนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ จับคู่บ่เข้าค่ะ ถ้าผู้ใดรูดก็จะพอได้อยู่ แต่ว่ามันก็บ่มีหลายคนดอกเนาะค่ะ ที่จะรูดเนาะ แต่ว่าเนาะ ตัววิ่งตัวรูดของสองอาจารย์ตรงกันที่ 2 เนาะ ก็มาที่ 2 เนาะ ถ้าผู้ใดรูดได้บนล่างเนาะ เพราะว่าเลขออก 1222 ค่ะ แล้วก็ของตาปากน้ำโพ ให้มาลาวพัฒนาวิ่งรูดบนล่าง งวดวันที่ 27 9 กับ 2 9 กับ 2 ก็เข้าที่ 2 ตัววิ่งตัวรูดเนาะ ก็จับคู่บ่เข้าคือกันเนาะ ค่ะ เอา บ่เป็นหยังเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา ส่วนของเซียนโคราช ลาวพัฒนาให้มาวันที่ 27 3 กับ 0 บ่เข้าเนาะ แล้วก็ส่วนของพี่ประหัตให้มา 3 เม็ดเดียว วันที่ 27 กะบ่เข้าเนาะ เนี่ยค่ะ ของพี่ประหัตก็บ่เข้าอีกแล้ว สามงวดติดแล้วเนาะค่ะ FC ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ วันนี้ว่าขอโทษ วันที่ 27 เนาะค่ะ 0 กับ 1 ก็เข้าที่ 1 เนาะค่ะ จับคู่เข้าที่ 12 เนาะค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เข้าที่ล่างเนาะ 12 ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่เนาะ ส่วนของปู่ 40 ยังบ่มาเด้อค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ แต่ว่าถ้ามาก็จะลงให้เนาะ ถ้ามาช้าก็จะลงในกลุ่มให้คือเก่าค่ะ FC เนาะ เอา ส่วนฮานอย ขอโทษหลายๆ ส่วนลาวพัฒนาเนาะ ลงฮานอยคู่มื้อหลายก็เลยออกแต่ฮานอยเนาะ ส่วนลาวพัฒนาวันนี้ วันที่ 30 วันสุดท้ายของเดือนนะคะ วันสุดท้าย โอ้ ไม่ใช่ วัน 30 มื้ออื่นเนาะ วันสุดท้ายเนาะ มื้อนี้วันที่ 30 กะเพิ่นให้มาค่ะ ของตาปากน้ำโพ ลาวพัฒนาวิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 2 9 กับ 2 จับคู่มาให้ 869 86 89 69 92 95 22 25 เนาะค่ะ ของตาปากน้ำโพเนาะ ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพวันที่ 30 ให้มา 9 กับ 2 สามตัวมี 869 สองตัวมี 86 89 69 92 95 22 25 เนาะค่ะ ได้แล้วของตาปากน้ำโพค่ะ มาต่อของอาจารย์ไสว มื้อนี้ได้มาแล้วค่ะ ลาวพัฒนาของอาจารย์ไสว วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 2 เนาะ ลาวพัฒนาของอาจารย์ไสววิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 2 จับคู่ 41 42 43 40 20 28 29 เนาะ นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวิ่งรูดบนล่างของอาจารย์ไสว ให้มาวันนี้ 4 กับ 2 จับคู่ 41 42 43 40 20 28 29 เนาะค่ะ นี่ค่ะ ได้ของอาจารย์ไสวแล้ว มาต่อของเซียนศรีสะเกษนะคะ วันนี้เซียนศรีสะเกษให้มา วิ่งรูด 0 กับ 4 ค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษวันนี้วิ่งรูด 0 กับ 4 เนาะ บนล่างค่ะ จับคู่มาให้ 241 เนาะค่ะ สามตัว แล้วก็ 248 สองตัวก็มี 41 48 42 02 04 08 06 กันเบิ้ล 44 เนาะค่ะ เพิ่นว่าถ้างวดที่แล้วเนาะ บ่เบิ้ลอาจจะถูกเนาะ แต่ว่ามันเบิ้ล เบิ้ลอีหลีเนาะ เบิ้ล เบิ้ลจังใดวะ สองอีหยังมาติดกันกะเดียกะดอเนาะ เอาสอง เอาโตอื่นมาคั่นกลางเนี่ยก็บ่ได้เนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษวันนี้วิ่งรูดบนล่างค่ะ 0 กับ 4 เนาะ จับคู่มาให้สามตัวมี 241 248 สองตัวก็มี 41 48 42 02 04 08 แล้วก็ 06 เนาะค่ะ กันเบิ้ล 44 ค่ะ มาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาลาวพัฒนาของสามอาจารย์สามเซียนค่ะ ของตาปากน้ำโพ ของอาจารย์ไสว แล้วก็เซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 30 เนาะค่ะ ก็ให้เอฟซีทางช่องพิจารณาเอา เลือกเอาเนาะ สังเกตเอาของหลายๆ อาจารย์หลายๆ เซียนเด้อค่ะ ตามนี้ค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อค่ะ ของสามเซียนอีกเนาะค่ะ ของพี่พหัส ของเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราชกันเนาะค่ะ ได้แล้วเนาะ ของสามเซียนไปแล้ว มาต่อของพี่พหัสวันนี้ค่ะ ให้มาวิ่งรูดลาวพัฒนา 3 เม็ดเดียว ก็คือ 30 37 39 แล้วก็ 230 เนาะ วิน เพิ่นให้มาวินจังใดวิน เพ็ญก็บ่เข้าใจเด้อ ผู้ใดฮู้จักวินไปเด้อค่ะ 23079 ห้าตัวเนาะ 23079 วินจังใดค่ะ เอฟซี บอกแม่เพ็ญแหน่ แม่เพ็ญบ่ฮู้ค่ะ เพิ่นให้มา แม่เพ็ญก็เอาตามนี้ค่ะ <laughs> แม่เพ็ญยังบ่เคยเล่นนำ บ่ฮู้จักคือกัน นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของพี่พหัสวันนี้วิ่งรูด 3 ค่ะ เม็ดเดียว จับคู่ 30 37 39 สามตัวก็คือ 230 เน้นที่ 30 เนาะ ส่วนเลขวิน 23079 ค่ะ ผู้ใดฮู้บอกแม่เพ็ญได้เด้อ วินว่าเฮ็ดจังใด เขาเจ้าเฮ็ดจังใดค่ะ มาต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วันนี้วิ่งรูดลาวพัฒนา 1 เม็ดเดียวเนาะค่ะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้ 1 เม็ดเดียว ก็คือ 14 15 19 กะ 419 ค่ะ เม็ดเดียว 19 เนาะ ลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูด 1 เม็ดเดียว จับคู่ 14 15 19 419 เน้นที่ 19 เนาะค่ะ มาต่อของเซียนโคราชกันค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนโคราช อะไรคะลูก อะไรคะ เออ เดี๋ยวแม่ก็พาไปอยู่ อยากไปงานวัดค่ะ อยากไปงานวัดแล้ว เห็นเพิ่นไปหลาย ได้ยินเสียงเพลงเนาะ นม เออ นมนะคะ ถามกินนมแล้ว ลาวพัฒนาของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูด 2 เม็ดเดียวค่ะ 2 ค่ะ จับคู่ 24 26 28 324 เม็ดเดียวก็คือ 24 ค่ะ นี่เนาะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนโคราช วิ่งรูด 2 เม็ดเดียว จับคู่ 24 26 28 เน้นที่ 24 แล้วก็ 324 ค่ะ เนาะ ได้แล้วค่ะ มาแคปหน้าจอเอานำกันเด้อค่ะ FC ทั้งช่องค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะ ของพี่พหัส ของเซียนเชียงใหม่ ของเซียนโคราช ให้มาวันนี้เอาไปพิจารณากันเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุด ทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์ให้มา ก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ให้ FC ทั้งช่องเบิ่งเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ FC อย่าลืมฝากด้วยค่ะ ร้านตำไทยตำลาว ไว้ใจได้เชื่อใจได้เนาะ สั่งได้สั่งด่วนค่ะ เอาตามนี้ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องหมานหมานรวยรวยปังปังกับแนวทางลาวพัฒนา สามตัวแตกเด้อค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ วันนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในช่องน้องคำแพง Channel แล้วก็ FC ทั้งช่องเซียนทุกๆ เซียน ขอให้ทุกๆ คนจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขสมหวังทุกอย่างเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า